สวัสดีจ้าทุกคนแพรว่ามาแล้วจะมาอีกแล้วจ้ะคลิปนี้มานั่งแต่งหน้า แล้วก็ พูด คลิปนี้แพรขอมาเปิดเผยความในใจของแพรเนาะ เป็นเรื่องราวที่ เอฟ ซี หลายๆคนถามถามถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกถามจ้ะ ถึงเวลาจะผ่านมาแล้วประมาณสองปีกว่าก็ตามทุกคนก็ยังถามแพรตลอดเนาะ แล้วแพรก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วในโพสต์ว่า เดี๋ยวแพรถึงเวลาแล้วแพรสบายใจขึ้นแพร เออ เขาเรียกว่าอะไร ทำใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวแพรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเรื่องราวจริงก็คือเรื่องราวของ ลูกที่ แพรท้องเนาะเมื่อตอนสองปีที่แล้ว อืม ซึ่งมี เอฟ ซี เยอะแยะแหละถามแพรถามมาเยอะมากอุ้ยทำไมไม่เอาน้องมาให้ดูเดิมทำไมไม่เอา รูปมาโชว์เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายคนก็ถามจี้ถามถามถามอยู่นั่นเลยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะจี้ถามถามถามให้เยอะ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 นั่นแหละแต่ช่วงนั้นนะแพรบอกตรงว่าแพรไม่พร้อมตอบจริงๆจ้ะ ถึงจะมีข่าวออกมาข้างนอกไลน์ข้างนอกว่าอุ้ยมันท้องทิพย์หรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าซึ่ง ใครเป็นคนบอกใครเป็นคนยืนยัน แต่แพรรู้ว่าใครเป็นคนพูดนะเอาจริงแพรรู้ว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องอะไรแต่แพรไม่ตอบโต้ตอนนั้นนะเพราะว่าด้วย สภาพจิตใจเราอะไรต่างๆนานาก็เลยเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่พูดจ้ะเพราะว่าตอนนั้นพยายาม จะฮิวใจเจ้าของไปก่อนก็คือจะรักษา หัวใจเจ้าของนั่นแหละจ้ะพูดง่ายๆอืม ก็เลยเป็นว่าแพรเงียบ แพรก็เลยเลือกที่จะเงียบก่อนตอนนั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้เวลาผ่านมาสองปีแล้วแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็รู้ว่าแพรพูดไปแล้วว่า แพรขอเวลาทำใจก่อนเดี๋ยววันไหนแพรทำใจได้แล้วเดี๋ยวแพรจะ มาเล่าให้ฟังเนาะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วจ้ะก็คือแพรตั้งท้องเนาะ ซึ่งทุกอย่างที่แพรพูดเนาะ แพรมีหลักฐานหมดทุกอย่างทั้งหลักฐานการฝากครรภ์หลักฐานการไป อ่าตอนน้องเสียคือคือมีทุกอย่างก็คือประวัติการศึกษาประวัติการศึกษาประวัติการรักษาจากทางโรงพยาบาลก็คือมันมีอยู่แล้วจ้ะก็คือของแบบนี้มันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วเนาะซึ่งใครมาพูดมาว่าแพรแบบลมๆแรงเนี่ยพูดมั่วๆอะไรเนี่ยแพรขออนุญาตฟ้องเด้อตอนนี้ยิ่งจะร่อนเงินเนาะฟ้องอย่างเดียวเลยจ้ะหมิ่นประมาทอย่างเดียวเลย อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวขอขออนุญาตเขียนคิวก่อน อันนี้คือเรื่องจริงแพรพูดเลยเพราะว่าแพรอัดอั้นมานานแล้วกับเรื่องนี้เนาะแพรมีทุกอย่างประวัติการฝากครรภ์ตรวจเลือดการจนแม้กระทั่งสุดท้ายที่ น้องเสียแพรก็มีประวัติ จากโรงพยาบาลเนาะอืมก็คือ แต่เราไม่ได้จำเป็นต้องเอาออกมาโชว์ใครตอนนี้เพราะว่าอะไรให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ทั้งทั้งที่เราก็เป็นคนสาธารณะใน YouTube ถ้าเข้าใจว่าโอเคมันมี เอฟ ซี อะไรงี้เนาะหลายๆคนก็มีทั้งรักทั้งเกลียดเลยแล้วมีทั้งคนห่วงคนแค่อยากรู้คนที่หวังจะโอ้ยซ้ำเติมอะไรต่างๆนานาหรือว่าคนที่เกลียดเราก็มาแฝงตัวดูเพื่อแค่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของเราอะไรเงี้ยมันมีทุกประเภทจ้ะทุกคน เขียนคิว ก็คือเรื่องราวทั้งหมดก็คือว่า ตอนนั้นแพ้ท้องเนาะแล้วก็ ลูกแพ้ได้ลูกสาวจ้ะ ก็คือตอนที่เราตั้งรู้ว่าตั้งท้องก็คือ เราก็ไปตรวจไปฝากท้องกันแล้วทั้งสองคนสามีโซฟานะเขาขอเอาโซฟาขึ้นมา ก็คือไปฝากครรภ์อะไรกันเรียบร้อย สองคน ก็หมอก็บอกว่าเราได้ลูกสาวก็คือปกติแข็งแรงดีแต่ว่าตอนที่ช่วง สามสี่ เดือน แล้วก็จะมีภาวะที่ขยับตัวไม่ได้เลยประมาณสองเดือนก็คือหมอให้นอนเฉยๆนอนนิ่งๆก็จะมีช่วงหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีปกติมันทุกอย่างจ้ะ ก็จนแบบกำหนดวันคลอดวันคลอดก็คือวันที่แปดพฤศจิกา สองพันห้าร้อยเอ่อ น่าจะยี่สิบสาม ไม่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามไม่จำไม่ได้ละ เพราะว่าเพชรไม่อยากจำเนาะ ที่จำไม่ได้เพราะว่าไม่อยากจำอืม เข้าใจไหม ประมาณนั้นจ้ะแล้วก็ เรื่องราวก็คือว่า อยู่ดีๆวันที่ไปนอนอยู่นั่นแหละมันก็ทุกอย่างก็ปกติแพทย์ก็ไปตรวจปกติวันแบบ หมอก็โอเคทุกอย่างโอเคดีอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แพร ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะอืมตอนน้องก็ยังดิ้นปกติอะไรอย่างงี้เนาะ กลายเป็นว่า มีอยู่ประมาณสองสองสามวันก่อนที่น้องจะไม่อยู่เนาะตอนนั้นก็คือน้องประมาณ แปดเดือนกว่าแล้ว สองอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะอีกประมาณสามอาทิตย์ก็จะคลอดประมาณนั้นถึงกำหนดคลอดแต่กำหนดคลอดนี่ไม่ใช่สี่สิบวีคนะกำหนดคลอดคือสามสิบแปดเนาะเพราะว่าผ่าคลอดใช่ไหมผ่าผ่าคลอดหมอก็เลยให้นัดได้ประมาณสองอาทิตย์ก่อนก่อนสี่สิบแปดก็คือจะเอาวันไหนก็ให้เลือกวันอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนที่น้องเสียน้องก็จะอายุครรภ์อยู่ประมาณ สามสิบห้าสัปดาห์จ้ะ สามสิบห้าสัปดาห์ก็คือเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยแหละจ้ะ ก็ สองสามวันก่อนที่จะน้องจะมาอยู่ก็คือแพร ไม่รู้สึกอะไรเราอยู่ดีๆแพรก็รู้อ้าวทำไมวันนี้ลูกไม่ดิ้นวะอะไรเงี้ยซึ่งปกติพ่อเขาเนาะ พ่อเขาก็จะเด่นกับลูกเขาอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย feel นั่นอืมเขาก็จะดิ้นทักทายกันอะไรเงี้ยปกติอะไรเงี้ยเนาะ ก็กลายเป็นว่าวันนั้นแพรก็รู้สึกว่าเออลูกไม่ดิ้นก็เลยเออเดี๋ยวรอดูก่อนก็โทรถามคุณหมอ คุณหมอก็ บอกว่าเออถ้ารู้สึกว่านั่นก็มาวัดหัวใจมาลองเช็คดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะแพรก็ เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงก็ได้เนาะเออนะเพื่อน นี่ แล้วแพทก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันมีอะไรเคลื่อนตัวอยู่ในท้อง แพทก็คิดว่าเออลูกดิ้นแล้วแหละ ตอนนั้นไงโมเมนต์นั่นไง โมเมนต์นั้นรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรแบบเคลื่อนตัวอยู่ในท้องอ่ะ ก็คิดว่าลูกดิ้นเข้าใจ feel ไหม เพราะว่าแพทไม่ได้ท้องมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะทุกคน แพทก็คิดว่าเออ น่าจะไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็อีกสองสามวันหลังจากนั้นมาก็คือเออ ไปถึงสองสามวันวันสองวันอะไรประมาณนี้เพราะแพทก็สบายใจขึ้นแล้วไงเพราะคิดว่าลูกดิ้นแล้วไง อืม แต่มันก็จะแบบเออ อะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าอีกสองวันหลังจากนั้นแพทต้องไปหาหมอ แล้ววันนี้ไปเช็คก็คือ ตอนเช้าไปรู้สึกปวดท้องแพทก็เลยเออเดี๋ยวไปหาหมอ เราหมอนัดด้วยพอดีอะไรเงี้ย แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็คือเช็คหัวใจนู่นนี่นั่นก็คือหมอบอกเออ น้องไม่อยู่แล้ว หลายวันแล้วด้วยก็คือน้องอะเสียในท้องอะหลายวันแล้วประมาณนั้นประมาณสามสี่วันซึ่งก็เลยย้อนเหตุการณ์กับหมอเนาะ แต่ว่าไม่ต้องไปถามชื่อหมออะไรนะเพราะว่าแพรไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรเขาเพราะว่ามันก็เป็นความคิดของเราซึ่งไม่อยากให้เกิดประเด็นนี้เด็ดขาดอืมแล้วก็ไม่ต้องรู้ด้วยว่าหมออะไรโรงพยาบาลไหนอะไรแค่ก็จะไม่เปิดเผยจ้ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาเนาะ อืม ก็เลยนับไทม์ไลน์อะไรไปมาหมอก็เลยสันนิษฐานให้แพรว่าวันที่แพรรู้สึกเหมือนลูกดิ้นอ่ะอืม ก็น่าจะเป็นคือน้องน่าจะเสียไปแล้ว แต่ มดลูกหดตัวแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันมีอะไรเคลื่อนอยู่ในท้องเราอะไรประมาณประมาณ feel นั่น เออไม่ต้องเล่ามากหรอก <sighs> อย่าคิดอีกเนาะอืม เขา feel ประมาณนั้นอ่ะทุกคนอืมแพทก็เลยคิดได้ก็เลยเออสรุปว่า ก็ต้อง ทำการเอาน้องออกเนาะอืมซึ่งถามว่ามี การ ทำบงทำบุญอะไรไหมอะไรก็แพทก็ทำให้น้องอะไรจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกรีดตา ใครหลายๆคนก็จะรู้ว่าการกรีดตาเนี่ยก็คือห้ามขยับเขยื้อนเนาะ ก็คือ ก็เอาไปทำพิธีอะไรต่างๆอะไรแต่แพทไม่ได้ทำหรอกแค่ให้ โอ้ยแพทไม่พูดหรอกตอนนั้นคือเสียใจมากก็คือแบบแพทก็ยกให้ ให้คนที่เขามี หน้าที่เกี่ยวกับตรงนั้นนะให้เขาไปทำจ้ะให้เขาไปจัดการให้เราอะไรเงี้ยอืม นั่นแหละ ก็คือไปดูไม่ได้แพทเสียใจมากตอนนั้นก็คือแบบ ทนเห็นไม่ได้เลยก็ไม่ดูด้วยไม่พูดถึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ วันนั้น เดี๋ยว คือ ขอกรีดตาก่อนนะมา อ๋อ แต่แต่ไม่ค่อยพอใจกับตาเจ้าของเท่าไหร่เลยทุกคน ก็เขาเล่าคร่าวๆเนาะให้รู้เนาะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนั่นแหละอืม เล่าคร่าวๆจะได้เพราะนี่จะไม่อยากลงรายละเอียดเยอะแยะเพราะจะได้รู้ว่าเออมันจะได้ไม่ต้องถามว่าไม่เห็นเอาลูกมาอวดเลยนู่นนี่นั่นลูกไม่อยู่แล้วจ้ะ ไม่อยู่นานแล้วด้วยอืม ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากเลยก็คือความหวังที่แค่อยากเขาอยากมีนะแค่ไหนอยากมีลูกเพราะแค่คิดว่าลูกเขาโตหมดแล้ว แค่ก็เออมีไว้แต่คนแล้วพ่อแม่แค่ก็อยากมีเรื่องเรื่องอืม จะกลายเป็นว่านั่นแหละ ก็หลังจากนั้นมาก็พักฟื้นร่างกายอะไรต่างๆนานาแล้วก็คิดว่าเอออยากจะมีอีกอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็คือปล่อยจ้ะ ถ้าเขามาก็คือเขามาถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับใครที่จะมาดราม่าในคลิปนี้บอกไว้ก่อนนะใครไม่เจอไม่รู้นะความรู้สึกแบบเนี้ย ฉันฉันขอให้คนที่จะมาดราม่าฉัน ได้มาเจอสักวันหนึ่งเรื่องราวแบบเสียใจแบบเนี้ย แล้วแกจะรู้ว่าแกจะปากไม่ออกกับชีวิตใคร หลายๆคนก็ถาม นู่นนี่นั่น อะไรต่างๆ อย่ามาซ้ำเติมกันเลยจ้าเพราะว่ามัน ไม่ใช่เรื่องดีดอก จริง ไม่ใช่เรื่องดี แค่กรีดตาเนี่ยยังไม่เลี้ยวข้างล่างยังไม่กรีดเลยเนี่ยดินสอนั่งแล้วดินสอไปด้านนี้ ฝนตกจากข้างนอก ก็เหตุการณ์มันก็เป็นประมาณนั้นแหละทุกคนแค่ก็เลย หลีกเลี่ยงที่จะไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่าพอแฟนเขาได้ยินแล้วเขาก็เสียใจ อย่างแพ้แพ้ได้ยินแพ้ก็เสียใจจ้ะ แต่ว่าได้สัญญาไว้แล้วไงว่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเออ เล่าก็เล่าเพราะว่ามันสองปีมาแล้วมันไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่พอพูดถึงก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะอืม เป็นไง เป็นไงล่ะ ก็ยังคิดถึงตลอดแหละจ้ะก็ยังไปทำบุญให้เรื่อยๆ เพราะว่าเขาก็เป็นลูกเราคนหนึ่งเนาะ เขานั่นแหละ ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วที่ว่าโอ้ท่องทิพย์อะไรเงี้ยน่ะ ไม่มีจ้ะ ฉันดูแลลูกฉันมาอย่างดีเพื่อที่ฉันอยากมีลูก ใครที่เคยเห็นฉันเลี้ยงลูกสมัยลูกสองคนก็เลยรู้ว่าฉันรักและเอาใจใส่ลูกขนาดไหนฉันไม่เอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นหรอกจ้ะ แล้วฉันก็ไม่มีเหตุผลด้วยที่จะต้อง มา บอกคนอื่นว่า ท้องแต่ไม่ท้องอะไร ไม่มีเหตุผ แต่ฉันเป็นคนใช้ชีวิตที่ชิลฉันอยู่เมืองนอกมา คนท้องไม่ใช่คนพิการจ้ะฉันก็เลยบุกบ่าฝ่าดงนู่นนี่นั่นฉันทำใครทำอะไรได้ฉันก็ทำได้หมด มันก็เลยดูเหมือนแบบโอ้ยอีนี่ลุยทั้งๆที่ท้องมึงท้องจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วพอวันหนึ่งลูกเสียก็คือเสียใจแหละจ้ะพ่อแม่ฉันเป็นไข่เลย ตาก็คือหวังแล้วรอแล้วจะได้อุ้มหลานอ่ะ อืม แต่พอถึงเวลาก็ไม่นี่ก็เลยกลายเป็นว่าเสียใจทุกคน นั่นแหละทุกคนมันเล่าคร่าวๆเนาะ คลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปวานะจ๊ะไปนะจ๊ะบ๊ายบายเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย